I don't
พี่นี่ฉันมีคู่แข่งแล้วเนี่ย
next, I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. I'm inspired by thirst,
โอ้
I'm inspired by worth.
งกงแงก แงกก็สามแสน
I desire your worst, so you can just hide while I work.
ห้า เออ
I inspired you first. I write a second, third verse
เฮ้ย นั่นมันป้ายโฆษณาอะไรกันนะ ฉันฉันสนใจอ่ะ สนใจจังเลยอ่ะ เราต้องเปิดดูที่ตรงไหนคะ เราสามารถเปิดดูป้ายโฆษณาได้ที่ตรงนี้ อืม ว้าว ลาดวีกว่า สัปดาห์สุดท้ายให้ตายเถอะฉันจะไปหา โปรนี้อยู่ที่ไหน โอเคนะวันนี้เราก็อยู่กับเกม Riders Republic นะแล้วก็ โอ้โห วิฮีเรามาเล่นอะไรเดี๋ยวจะเวลาให้ตายเถอะ จริงเลยอีหนู อุตส่าห์มาดู อื้อแหละ อุตส่าห์มาดู <laughs> มาดูอะไรนะ ฉันลืมไปหมดเลยเมื่อกี้หัวกระทบกระเทือนอะ เอ่อ อุตส่าห์จะมาดูสนามใหม่เสือหมอบกลายเป็นว่าฉันได้สนามจับเวลามาเฉยเลยอะ เอาจริงไม่ค่อยชอบเล่นสนามจับเวลาเท่าไหร่เลยอะ ไม่หนุกอะ มันไม่มีคนเล่นด้วยแล้วมันไม่รุ้นระทึกอะ เยีย ได้หนึ่งดาวเลยทีเดียว วิฮี โอ้โหกองฟางค่ะอีกนิดเดียวเอง เออ จะว่าไปฉันยังไม่ได้ใช้สปินเลยสักครั้ง เย้ นี่มันท่าเดิม หลังลงด้วยอ่ะ เออ ยกหน่อยยกหน่อย อย่า โอ้ โอ้ไม่นะเมื่อกี้มันไม่ได้ <laughs> ทำไมถึงทำกับฉันได้ โอ้ย เกือบจะเท่แล้วค่ะ เมื่อกี้มันเกือบจะเท่แล้ว ฉันเล่นมาตลอดหลายสิบ อี พี ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าการกระโดดหน้าเส้นชัย มันสามารถชนเสาเส้นชัยได้ เวรจริงๆ แต่ฉันมาแรงนะคะนี่ โอ้ ฉันคิดว่าฉันล้ม ล้มไปสองทีนะ คิดว่ามันจะแบบ เออ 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 ก็มันเก่งกันนะ จีประสบการณ์ล้นเหลือ มารอบที่สอง เริ่ม รอบสุดท้ายแล้ว ไปเลยค่ะ เย้ อาจจะเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเรา เล่นท่าก็ได้นะ เอ้า แล้วมันก็เลยแบบ บูสต์ความเร็วให้ อืม มุมกล้องก็ อืม หงุดหงิดจริงๆเลยอะ กองฟางอีกแล้วอ่ะ นี่ฉันจะชนทุกเสาไม่ได้นะ นี่ ดูที่ว่าล้มพลิกล้มคว่ำทุกๆโค้งเนี่ย สุดท้ายอ่ะ มันได้ไหม อือ ขาแทบจาง ดีนะมือฉันเหนียว แบบ เอาเชือกมัดไว้กับแฮนด์จักรยานเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีทางหลุดออกจาก ตัวรถได้แน่นอน อืม อลังการค่ะ อุ้ย อือ bad landing กันเลยทีเดียว อือหือ นี่ฉันกระโดดตรงนี้ก็ได้ ฉันไม่กล้ากระโดดหน้าเส้นชัยเลย <laughs> สรุปได้ที่หนึ่งนะคะ เร็วกว่า สาม วินาที แม้ว่า จะล้มหน้าขมำไปหลายครั้งก็ตาม เฮ้ย โอ้ <laughs> มันเกือบจะเท่แล้วค่ะน้อง แล้ว แล้วน้องดิ้นมาถึงตรงนี้ได้ยังไงกันนะ ฉันไม่รู้ว่าอะไรดีดตัวน้องออกมา แต่ฉันจะมาเล่น ดาวฮิลแบบไลฟ์กันนะคะวันนี้ โอเคไปกันเลยอ่ะ
The Foxhead Mountain Rush is, well, a hell of a rush. You're facing down the best of the best in a multi-terrain mega race from the top of a snow-caked mountain all the way down to the bottom. She'll throw everything she has at you on the way through. Ready up, champ. This one's about to kick off.
ฟ็อกค่ะ
Welcome to thirty-six hundred meters above sea level for the biggest mass race start in the world. Yup, it's the Foxhead Mountain Rush.
โอ้ ย เรามีคนพากย์
We're back for another edition.
ด้วยนะคะรอบนี้เรามีคน พากย์ค่ะ
Any words of wisdom for our riders?
อย่าชนค่ะ เดี๋ยวเสียศูนย์
Oh, I think wisdom goes out the window with this race.
ค่ะ
Logic and rationality, forget about it.
จักรยาน โอ้ my god เนี่ยฉัน
What do I know?
ไม่คิดว่าฉันรอดนะเมื่อ
Crazy, beautiful spectacle.
กี้
I just can't wait to see this thing kick off.
ถอยไปเออแหกไปแล้ว อันดับสิบสองอยู่ที่ไหนเนาะอย่าไปถามเลย เดี๋ยวเขาจะมา โอ้สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ฉันยังมีเวลาไล่ตามอยู่ ฉันจะยังไม่ใจร้อนเมื่อกี้มันได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะทำไมฉันลอดต้นไม้ ไปเลยอีหนู ดิบดูตูดลำดับที่สิบต่อไป ฉันหาจังหวะแซงไม่ได้เลยเยอะอืมเราขี่บนหิมะมันเลยช้า อุ้ย ฉันไม่ได้จะทำท่า ฉันอยากจะเลี้ยว แต่มันเลี้ยวไม่ได้กลางอากาศ เฮ้ย ขี่ยากอยู่นะเนี่ย โอ้ ฉันไม่กล้าเร่งละ ขอไปตามทางดีกว่า มันชอบหลุดออกอยู่เรื่อยเลยอะ โอเค ด่านนี้เป็นด่านแรกที่เล่นแล้วรู้สึกหงุดหงิดจริงจังนะ จริงจังไม่ได้มาเล่นๆนะแต่ฉันเจอแบบนี้เข้าไปฉันก็หงุดหงิด
Pushing the train, stop, stick to a lane, pick up the pieces and go rearrange. Best above all the rest, but the test. Like my finesse, your check is I'm chest,
มันเร่งเครื่องไม่ได้เลย
The venom, a tangible weapon, no coming in second.
It's time for some mass race mayhem!
ดูดิ มันน่ะหลุดออกนอกทางอยู่เรื่อยเลยอะ อีกแล้วนะ What? เฮ้ยว่า เฮ้ย เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ โค้งอาถรรพ์ชัดๆ มันมีคนดึงคอฉัน ถึงกับหงายอะเมื่อกี้รถถอยหลังอะทุกคนเป็นพยาน อยู่ๆรถฉันก็ถอยหลังเหมือนมีคนดึงคอน้องอะ ให้ตายเหอะแถวนี้มีคนตายใช่ไหม โอ้ my god โอ้ my god สนามนี้มันอาถรรพ์ว่ะ น่ากลัว
Instead of searching inside for what they gave him, a strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a race, I don't wanna place, I wanna be first. Once in a hearse, dehydrated hurts, I'm in a hearse.
เห็นไหมเมื่อกี้มันเล่นท่าอีกแล้ว คือเราแค่จะเบรกแต่พอล้อมันลอยอะ เอาสิ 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 เอาสิที่ห้าเอา เฮ้ย ที่ห้าค่ะ ด่านหัวร้อนประจำปีนะคะ ได้แล้วค่ะ
Getting this far is awesome, but other disciplines still need conquering if you want to qualify for the Invitational.
เฮ้ย มันมีแบบ นี้ เหรอ นี่ฉันไม่ยอมอ่ะ ฉันอยากให้น้องขึ้นหน้านี้อ่ะ
There's a ton of other cool stuff worth keeping an eye on too.
ฉันต้องเล่นใหม่
Just for starters, explorative
โอเคค่ะ เล่นใหม่
Welcome to thirty-six hundred meters above sea level for the biggest mass race start in the world. Yup, it's the Foxhead Mountain Rush, and we're back for another edition. Any words of wisdom for our riders?
Oh, I think wisdom goes out the window with this race. Logic and rationality, forget about it. What do I know? That's a crazy, beautiful spectacle. I just can't wait to see this thing kick off.
อืม ไงไงไงเห็นไหม เออ เอาไอ้นั่นก็ลอยมาเลยให้ตายเถอะ แกขี่อะไรของแกวะ โอ้ย <laughs> อือชนไปทีสิ หายบั๊กกันเลยทีเดียว โอ้ฉันไม่เห็นตัวเอง อย่าเบียดได้ไหม ขอร้องเธอ โอ้ย อีบัก แย่งที่สาม ไม่กล้าแรงเลยอ่ะ แถวนี้มันซอกกระแซก นั่นๆๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม แรงมาจากไหนฮืออีบักเบอร์หนึ่ง ตายเถอะ เอ็งจะแรงเกินไปแล้ว ไปไหนแล้ว อ้าวหายไปแล้วตกเขาไปเรียบร้อยค่ะ ถึงหรือยังนะโค้งมรณะ ที่ผีดึงไปดึงคอให้ตาย โค้งมรณะ โค้งผีดึงคอ หวังว่าคงจะไม่เจอเฮ้ยใครวะ ไม่ทำไมมาทางนี้ เอ้ยแล้วมันไม่ย้อนได้ด้วย โอ้โห เนี่ยดูฉันลงมาถึงเส้นชัยแล้ว แล้วแขนฉันเป็นอะไรเนี่ย น่ากลัว โอเคฉันไม่ขึ้นแทนเลยฉันพอ ฉันไม่ไหว มันเป็นอะไรของมัน เอ้ย เหนื่อยอ่ะ เหนื่อยจังเลยกับเกมนี้ให้ตายเถอะ ฉันหนีไปขี่สกีดีกว่านะทุกคน เรซิ่งสกีหนึ่งถึงสิบสอง ได้อยู่ ต้องปัดหน้ายางค่ะ ปัดหน้ายาง เผื่อว่าผงควันนี้ เอฟเฟกต์นี้ จะไปช่วยบดบังสายตาคู่ต่อสู้ที่ตามมาที่ตูด อืม มันเลี้ยวหักศอกไม่ได้เนาะสกี เวรกรรม มัน มันโค้งยาว มันโค้งกว้างมากเลย ไม่คิดไปเองหรือว่า อี พี นี้ฉันเจอแต่ด่านหัวร้อนนะ ฉันกะจะมาพักร้อนฉันดันหัวร้อนแทนนะ ตายเถอะ
When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for
ชอบจัง ความพลิ้วไหวตรงนี้เนี่ย มันแบบ อื้อฮือ มันสบายหูสบายตา มันดูแบบผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ฉันจะพยายามผ่อนคลายและพุทโธจากสนามเมื่อกี้ให้ได้นะ เอ่อ ปลดล็อกอะไรไหมคะ โอ้ย มันยังไม่กดอ่ะ เศร้าเลย อี พี นี้กะจะมาเอาเกียร์ใหม่ได้ตังค์แทนเล ย
Ready to take on another big event? I sure hope so, because you're going to Ridge T V's Multi-Ball.
อืม
Well, what are you waiting for? Get there, champ.
ใช่ไหม เขาบอกว่า โอ้โหอะไรล่ะแชมป์ รีบไปแข่งสิ ไป
There's two ways to stomp this, so listen up. Tackle it on a board or skis, or go for glory and compete against the other riders on a surfboard. <laughs> Yeah, you heard me. A surfboard. Either way, things are gonna get fast out there. Really fast. Surf's up, pal.
อืม อยากอยู่
Multi-ball Racers is testing. It's all of your skills put into one run. The moment you kick out from the start, this race is in your face.
แล้วสีก็แดงซะ ด้วย
Absolutely! It's top to bottom, and first one wins.
All is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is
เอมี่สูสีมากเลยอ่ะ แหกค่ะแหกไปแล้วเยี่ยพอเร่งความเร็วไปด้วยแล้วมันทำให้โค้งกว้างขึ้น ไปทางไหน ไปทางนี้ โอเค เฮ้ย อุ้ย ตกใจใครไปยืนขวางทาง เขาแข่งกันอยู่ นายมาเบรกอะไรอยู่กลางถนนให้ตายเหอะ ไปทางไหนต่อเฮ้ย อันนี้ อุ้ย เบรกแทบไม่ทันค่ะ ไปทางไหนต่อ อุ้ย ไม่เห็นจริงจังอันนี้
Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass half full. I know
เฮีย
it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo.
All right, that was insane in the membrane. Keep earning your turns and you'll qualify for the Invitational in no time at all.
<laughs> ในที่สุดฉันก็ได้ขึ้นแท่น ฉันไม่ได้ขึ้นแท่นจักรยาน ฉันเอาแท่นสกีก็ได้ค่ะ <laughs>
The old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous. Scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard. I'm